ใครๆก็ดื่มคาราบาวแดง ดื่มทุกวัน ส่งทุกวัน จับล้านครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด พุธที่ สิบ กันยายนนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
โอ้ยนี่ถ้าเกิดน้องเขามีแฟนเป็นนักเลงเป็นมาเฟียคุณชนะจะทำไง
เฮ้ยมาเฟียอะไรไม่กลัวหรอกกลัวอย่างเดียว มาเยอะอะดิ
โอ้ยก็นึกว่าแน่แต่ถ้าแน่จริงนี่ต้องคาราบาวค่ะคาราบาวเขาเป็นตัวจริงเรื่องจับจริงแจกจริงแล้วก็แจกต่อเนื่องมาแล้วสี่ปีกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
นี่เมื่อวานโอ้โหได้เศรษฐีทองล้านคนที่ยี่สิบยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นนะต้องรีบส่งฝาแล้วส่งมาที่ไหนดีจ๊ะน้องสาวบาวแดงจ๊ะ
ใช่
ส่งฝาได้ที่กล่องรับฝาชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอร์ ค่ะ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือส่งตู้ปณสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
เก่งมากเลยครับคาราบาวแดงราคาสิบบาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
วันนี้มอไซค์คันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า จะเป็นของใครไปลุ้นกันเลย
ยังยังใกล้แล้วอีกนิดเดียว
โอ
โอ้ย้ลุ้นลุ้นจริงๆ
ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
โอ้ยรอบนี้นานนะเนี่ยกว่าจะได้และตอนนี้
ได้แล้ว
ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณอำพล คมพานิชจากจังหวัดสระแก้ว
กติกาลุ้นล้านมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด